สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ CS พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะนำเหรียญเสมาฉลุหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง เนื้อเงินปี 2554 มารีวิวให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นี่มีการแกะบล็อกแกะแม่พิมพ์ได้สวยงามคมชัดมากครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเม็ดตาเส้นหน้าผากลายกนกตัวหนังสือ มีความงดงามแล้วก็สวยงามมากครับ รุ่นนี้นี่วัดเสียค่าแกะบล็อกไปประมาณ 4 ล้านนะฮะ จะเป็นส่วนด้านข้าง แล้วก็จะเป็นส่วนของด้านหลัง ด้านหลังนี่เงาเป็นกระจกเลยนะครับ รุ่นนี้มีการตอกโค้ดนะฮะ ตรงด้านล่างของด้านหลัง ตรงจุดนี้ โอเค ผมจะซูมให้เพื่อนๆได้รับชมนะ สักครู่นะครับ ตรงจุดนี้ฮะ นี่ครับ และนี่ก็จะเป็นกล่องจากวัด ก็คือเดิมๆทุกอย่างนะครับ รุ่นนี้สร้างตั้งแต่ปี 2554 นะครับ ราคา เช่าหา ก็อยู่ที่ประมาณหลักพันต้นๆนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ยังสามารถจับต้องได้ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างของคลิปนี้หรือ inbox มาพูดคุยกันได้นะครับ ทาง CS พระเครื่องก็ยังมีจำนวนที่จะแบ่งปันกันได้ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพจ CS พระเครื่องด้วยนะครับ ในคลิปถัดๆไป ผมจะนำเหรียญที่น่าสนใจมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครับ วันนี้สวัสดีครับ